กูอยากจะรู้มานานแล้วถ้าแก้วเขียวกูเนี่ยเทน้ำขนาดที่ green screen มาทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิครับผมวันนี้นะฮะอยู่กันในรายการหวัดดีสัตว์โลกนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยฮะ ถ้าสัตว์บนโลกทุกอย่างแม่งคือแมว มันจะเป็นยังไงก็รูปภาพต่างๆในวันนี้นะครับมาจากเพจอารมณ์นะครับผมมีแคปชั่นว่าถ้าสัตว์ทุกตัว มีหน้าเป็นแมวก็รายการหวัดดีสัตว์โลกเนี่ยนะเป็นรายการที่ผมเนี่ยจะมานั่ง reaction นะครับอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับสัตว์นะครับผมซึ่งก็เหมือนมาดูเป็นเพื่อนกันนะฮะจะได้แบบว่าผ่อนคลายไปด้วยกันนะ หรือเครียดกว่าเดิมก็ไม่รู้ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเรามา reaction โดยที่ green screen ครับผมเพราะว่าขี้เกียจเอาออกนะจริงๆตอนนี้มันก็เช้าแล้วนะฮะประมาณ9 โมงเช้านะครับ ดีดอะซึ่งตัวโพสต์ต้นฉบับจากเพจอารมณ์เนี่ยนะฮะอยู่ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับอยากเข้าไปดูเข้าไปเสพกันโดยที่ไม่มีเสียงผมรบกวนเนี่ยนะฮะก็เข้าไปได้นะครับอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจเขาด้วยนะ อ่ะอันแรกนะฮะมาเป็น มูเหรอมันจะต้องเอาสระมานะแต่ว่ายังคงไว้ซึ่งมอม้าคือถ้างูหน้าตาแบบนี้กูพูดตรงกูไม่กลัวนะครับผมแต่กูจะสยองแทนละไอ้คนตัดต่อเนี่ยมันก็คือแบบคงจะว่างมากนะครับผมนะคือตัวนี้มันเริ่มเลยนะแต่หัวมีนิดเดียวนะครับผมนี่มึงจะกินข้าวกินอะไรยังไงวะนะ มุกคลาสสิกนะครับผมตัวอะไรที่มันเป็นมอม้าเนี่ยพอไปใส่กับสิ่งที่เรียกว่าหอยทากเลยนะเขาก็จะเรียกว่า ผมว่าเพื่อนๆเติมเองนะนะครับผมซึ่งอันนี้เอาตรงๆมันไม่ต่างกับแมวเลยนะฮะแต่ว่ามีตัวหอยตัวกระดองตัวเขาเรียกอะไรสักอย่างนั่นแหละนะก็น่ารักดีปกติหอยทากเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะไม่ใช่อะไรนะกูกลัวเหยียบนะครับผมแบบว่าช่วงฝนตกอะไรเงี้ยหาเดินไปเดินมาเนี่ยกูต้องดูพื้นดีๆไม่อยากเหยียบมันอ่ะสงสารดูทรงแล้วเนี่ยคลิปวันนี้เราก็คงไม่ได้เอาฮาอะไรมากนะครับผมก็คือแบบว่าดูเพลินๆไปเพราะว่าคนตัดต่อเนี่ยเขาไม่ได้กะปั่นอะไรเลยนะครับผมมันไม่เหมือนไอ้พวกเมียนไอ้พวกอะไรพวกนั้นน่ะอันนั้นไม่จงใจปั่นมากอ่ะคือมึงเอาน้องหมากูไปปูยี่ปูยำยี่กูสงสาร ต่อมา <laughs> สัตว์ที่กูไม่คิดว่ามึงจะมาทำนะครับผมเขาจะเรียกว่าอะไรเนี่ย มอมมาเม่ <laughs> แต่ดูที่คอมเมนต์เขาว่าไงจระแมวนะฮะไอ้แม่มึงเปลี่ยนจากความน่ากลัวกลายเป็นความน่ารักไปเลยแต่กูก็กลัวอยู่ดีนะเนี่ยกูมันพิลึกอะพอนึกหน้าแมวไปอยู่บนตัวจระเข้เงี้ยเดี๋ยวนะขออีกทีดิ มอมาเม่ โอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะโอ้โหอันนี้เรียกว่าอะไรอะ มะหม่าย <laughs> อันนี้เรียกมะหม่ายนะฮะด้วยความที่มันก็ขนขนเหมือนกันด้วยหรือเปล่านะครับผมแล้วเวลาพอใส่หน้าแมวไปเนี่ยแบบน่ารักอ่ะแต่จริงมันก็พิลึกนะมันดูพิลึกมากเลยอ่ะคือความสมส่วนมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยคือมึงครอปไปแค่หน้าแมวเฉยๆแล้วก็ไปแปะหน้าเขาเลยอ่ะกะแมวกะแตวกะไม้ อะไรวะเนี่ยที่ผมเอียงหัวอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมพอดีแบบไมค์มันบัง โอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ มาหมามชะหมามเงี้ย <laughs> นี่คือกูไม่ได้อะไรกับรูปภาพเลยตอนนี้เนี่ยกูเริ่มสงสัยว่ากูจะเรียกมันว่าอะไรดีตายนะฮะกูนึกว่าแมวน้ำนะผมมองมันผ่านเนี่ยกูนึกว่าแมวน้ำจริงนะเนี่ยอันนี้เรามาอ่านคอมเมนต์ไปด้วยเลยแล้วกันชะหมามชะมาว ชะแหลวจะหลาม ตาย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยแมวน้ำเหรอ แล้วมึงก็เอาหน้าแมวไปใส่อีกทีนึงเนี่ยนะจะเรียก แมวม้ามเนี่ยแอลแอลหมุงหมุงอ๋อเป็นหมุงหมุงไงโอ้ปกติเขาเรียกอุ๋งอุ๋งเนี่ยอันนี้ก็หมุงหมุงโอ้นอนเอาจริงแม่งตัดเนียนมากเว้ยจนแบบกูดูไม่ออกเลยตอนแรกว่ามันคือตัวอะไร ไอตัวนี้มันเรียกว่าอะไรวะ มันอะไรเม่นเม่นปะคือมันก็มอมาเหมือนกันอยู่แล้วปะวะแล้วกูจะเรียกมึงยังไงเนี่ยฮะกูแต่จะว่าไปมันน่ารักดีนะมันดูน่ารักมากเลยคือตอนแรกกูแบบเอ๊ะมันไม่ใช่หน้าเดิมมันวะจริงๆนะถ้ามองเผินๆเนี่ยไม่บอกว่าตัดต่อเป็นรูปแมวเนี่ยกูก็ไม่รู้นะมึงโง่ขนาดดูไม่รู้เลยเหรอลิกฮะกูบอกดูผ่านๆไงผ่านนี่ต้องผ่านยังไงว่าแบบฟู่อย่างงี้ไปเลยป่ะ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย หมีเหรอเฮ้ย มึงใส่หน้าอย่างงี้ไม่ได้นะมันดูตุ้ยนุ้ยอะมันดูตันตันคอสั้นๆแปลกๆอะดูไม่ต่างกับแมวธรรมดาเท่าไหร่เลยแต่แค่แบบเหมือนตัดคอออกไปแล้วก็ตัดกระดูกสันหลังออกไปไอ้เหี้ยตัวมันป้อมๆน่ารักทุกคนป้อมป้อมเหรอป้อมป้อมเหรอป้อมป้อมเหรอ ไม่เอาไม่เล่นดีกว่า อุ้ยอุ้ยอะไรอะหมูเหรอ หมูปะเนี่ยมันคือตัวอะไรวะมันไม่น่าใช่หมานะดูจากหุ่นมันแล้วเนี่ยโอ้แต่หน้านี่คือแมวมาแต่ไกลเลยจะเรียกมึงว่าอะไรเนี่ยคือมันก็มอเหมือนกันหมดเลยนะมาดูช่องคอมเมนต์กันสิสุมักนะฮะโอ้โหแมวหมูแปว หมูแปว อุ้ยมาอีกแล้วนะฮะกระแตวกูนะครับผมอันนี้เปลี่ยนสีบ้างครับเป็นสีเทานะครับแหมหูนี่ลงน่ารักมาเลยบางตัวนี่คือตาหูจมูกมึงเล็กมากเลยนะแต่บางตัวมึงก็ใหญ่เกินนะอย่างเช่นตัวเนี้ย นะครับผมหูตามนี่แบบชิบเลอเตอร์เลยทรงผมนี่ตั้งมาด้วยนะฮะกูนึกว่าโมฮอคอารมณ์แบบอยากได้แมวแต่ว่าไม่อยากได้แมวอ่ะก็เลยเป็นกระแตวนี่แหละหน้าเหมือนกันมันจะไม่เหมือนยังไงมันตัดต่อมา หมีอีกแล้วมันก็จะแมวแมวแมวอะไรนี่เหมือนกันหมดเลยนะเพราะว่าสัตว์แต่ละอันที่มันเอามาตัดเนี่ยมันตัวมอม้ามาอยู่แล้วอะซึ่งอันนี้นี่เขามาแบบแนวแบบดุดันมาเลยนะฮะตัวสีดำนะฮะแต่ว่าพอเห็นหน้าเท่านั้นแหละนะฮะ กูว่าอันนี้มันไม่น่ารักอะกูว่านี่มันน่ากลัวว่ะมันไม่สมส่วนไอ้ที่มันดูแบบน่ากลัวแล้วคือแลบลิ้นอยู่ด้วยนะโอ้โห คือหน้ามันอารมณ์แบบกูจะเอามึงกูจะแดกมึงกูจะแดกมึงหมีมั่วโมก มั่วโมกดีนะเราไม่ผันเสียงไปเป็นเสียงอื่นไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นหมีมั่ว ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราตัดความหน้าแมวไปก่อนเดี๋ยวกูปิดหน้าแมว ตัวอะไรเนี่ยโคมาเมียวอ๋อโคอาล่าเหรอใช่ปะวะเดี๋ยวเฮียกูไม่รู้หมี หวายมันอ่านได้ไหมนะสรุปคือตัวอะไรครับเพื่อนๆครับจริงๆกูไม่รู้เลยคือหมีใช่แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันคือหมีนะแต่ว่า คือนี่กูไม่ได้มาสนใจแล้วว่าทุกอย่างถ้าเป็นแมวจะเป็นยังไงแต่กูสงสัยว่ามึงเอาตัวอะไรมาเนี่ยแต่จะว่าไปมันน่ารักนะโอ้โหผมว่าตัวนี้เนี่ยตัดต่อมาแล้วดูน่ารักพอสมควรเลยอารมณ์แบบน้องแมวอ้วนไงอารมณ์แบบว่าตัดคอตัดกระดูกสันหลังออกไปเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้แหละตัวปั้ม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  อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ คือมึงเลือกหน้าแมวมาได้ดีมากเลยเพื่อนแล้วมึงไม่เอาหูแมวมาด้วยมึงโอ้มือ เหมือมา เฮ้ยตัวนี้แม่ง MVP ว่ะกูบอกเลยโอ้โหแล้วคือท่านอนนี่คือแม่งได้แล้วอ่ะแบบคือฉันนี่แบบว่าสง่างามมากเลยกูจะหน้าบึ้งขนาดไหนกูยังสวยอยู่ <laughs> กูชอบอันนี้มากเลยกูชอบที่สุดแล้วเนี่ย นั่นไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยมันคือ แกะแพะอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะฮะน่าจะแกะแหละอันนี้ต้องเรียกว่าอะไรฮะอันนี้ต้องเรียกว่าแมะหรือเปล่าเนี่ยผมคือไม่ได้อ่ะคือมันเป็นสัตว์ที่แบบจมูกมันยื่นอ่ะแล้วมึงเอาแมวมาใส่เนี่ยมัน ไอ้เชี่ยแม่งหล่อเนี่ยฮะ นะก็จบคลิปกันไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันแต่ต้นยันจบนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับเพจอารมณ์นะครับผมที่รวบรวมอะไรก็ตามที่แบบเราดูแล้วแบบผ่อนคลายนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านใต้เลยนะฮะเข้าไปดูเข้าไปเสพกันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ